สวัสดีครับเพื่อนๆ มากินกาแฟกันครับเนี่ยเรากำลังต้มกาแฟกันอยู่นะครับเพื่อน เดี๋ยวมากินกาแฟในสวนยางพารานะครับเพื่อน น้ำยังไม่เดือดนะครับเพื่อนๆ โอ้โหเพื่อนเดือดไวจังครับ ไม่ถึง 5 นาทีนะเพื่อน น้ำเดือดแล้ว นี่ ดูน้ำเดือดปุ๊ดๆเลยเพื่อนๆดู โอ้โหสุดยอดงานนี้นะ เออเขาท่าเขาท่านี่เตาแก๊สแบบนี้มันน่ารักมากปิดแล้วครับปิดแล้วก็ มาจิบกาแฟกันนะเพื่อนนี่ เราก็มีกาแฟอะไรเอ่ย นี่มีกาแฟโสมเกาหลีนะฮะเพื่อน ใส่เข้าไปนิดเดียวพอครับ มันกลิ่นมันฉุน นี่มันกาแฟแบบนี้นะ Coffee Plus เนี่ยใส่นิดเดียวครับ เพื่อให้มันหอม ก็ใส่ประมาณสักปลายช้อนกาแฟนะเพื่อน นี่ เอาก็เก็บไปกินมื้ออื่นต่อไปครับโอ้รสชาติมันหอมนะครับ มันเป็นสมุนไพรของผสมด้วย โสมเกาหลีนะเพื่อน โสมไทยไม่มีครับมีแต่โสมเกาหลี นี่ก็ อะไรนะ กาแฟอะไรนะ มัคคอน่ามัคคอน่า four in one นะครับเพื่อน เข้าไปเลยนะเพื่อนนี่ เติมด้วยน้ำอย่าไปใส่เยอะครับ เดี๋ยวมันจะ รสชาติมันจะไม่เข้มข้น นี่เพื่อนๆอันนิดหน่อยอีกนิดหน่อย ปึ๊บนี่สุดยอดสุดยอดพอแล้วครับ เดี๋ยวน้ำมันจะลวกเรา แค่นี้พอ ปึ๊บทิ้งไว้ทิ้งไปเลย เอา นี่ก็ คนๆกาแฟหน่อยครับเนี่ย นี่ช้อนเราครับนี่กาแฟเราโอ้โหสุดยอดเพื่อนๆเราอยู่ในสวนในป่าครับมี กาแฟกินมีกาแฟดื่มมีก็สุดยอดแล้วเพื่อนๆบรรยากาศในสวนยางพาราเรานะครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้ชีวิตกัน แบบ ลูกทุ่งนะเพื่อนๆ มีกาแฟกินสบายสบายใจ <laughs> เข้าป่าเข้าสวนอยู่คนเดียวกันเพื่อน ชีวิตแบบนี้ไม่มี ใครมากับเราหรอกครับ เพราะว่า อยู่ในป่ามันก็ แมลงก็เยอะนะครับ แมลงหวี่แมลงยุงนะครับ ก็ป้องกันตัวครับเพื่อน เวลานี้ก็ตอนเช้านะมีครับ ตอนเช้าตอนนี้เริ่มไม่มาละยุงไม่มาละตอนนี้นะ มันอากาศคงจะมีลมโกกนะครับเพื่อน ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ยุงจะเยอะครับเพื่อน นี่เพื่อนนี่น้ำ ยังกินไม่ได้เลยเพื่อนๆโอ้ย ร้อน <laughs> ร้อนมาก เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วค่อยเก็บครับ เก็บให้เป็นเรื่องเป็นราว โอ้ มันร้อนกินไม่ได้ เอานี่มาเล่นดีกว่า นี่เพื่อนเก็บเลย เก็บตัวนี้ได้ แต่นี่มันยังไม่เพิ่งเก็บนะ มันร้อน มันจะลวกมือ นี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวเพิ่งเก็บ วางไว้ก่อน วางคว่ำอย่างนี้ก่อน มีอะไรให้เราเล่นอีกอะ ปิดจุก ปิดจุกนี้ไว้ นี่ ปิดจุกไว้ไม่ให้มันกระแทก กระแทกแล้วมันจะ แก๊สมันจะออกหมด เราใส่ในกระป๋องมัน ในรถมันวิ่งไปวิ่งมา สามล้อ เพื่อน ก็อยู่ในสวนในป่าก็มีอะไรให้กินเล่นกันเป็นเรื่องเป็นราว <laughs> นี่ครับเพื่อนๆ ชีวิตเราก็อยู่แบบป่า แบบบนดอยนะครับเพื่อนๆ นี่ดูครับ สวนเราก็เป็นสวนยางพารา สวนเพื่อนบ้านก็จะเป็นสวนต้นอะไรอะ มะม่วงหิมพานต์เนี่ยนะ ด้านนี้ครับ มะม่วงหิมพานต์ ป่านี้ครับ มะม่วงหิมพานต์ เราก็ใส่ยางพารานะครับ สวนมะม่วงหิมพานต์นี่ มันไม่ได้เงินเหมือนยางครับ มะม่วงหิมพานต์ก็ 12 เดือนได้เงินครั้งหนึ่งครับ อย่างยางพาราเนี่ยมันได้ทุกเดือนนะครับ ได้เงินทุกเดือนทุกเดือนนะ มันก็จะเดือนเมษาแค่เดือนเดียวนะครับ ทีมงานเขาจะไม่กรีดนะครับ เมษาถ้ามันร้อนจัดเนี่ยนะครับ เขาก็จะไม่กรีดยางนะ แค่เดือนเดียวนะ อย่างผมนี่ 11 เดือนให้กรีด กรีดตลอดนะครับเพื่อน คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆ ที่รักทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามากินกาแฟด้วยกัน ถ้าคงจะกินได้แล้วเนาะ ว้า ร้อนมาก <laughs> บ๊ายบายครับเพื่อน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ